โอ้ยเปิดมาก็ตึงดึงดึง ตึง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 เปิดดูครับนี่เราจะมาเป็นผู้บริหารโรงแรมทำไม
Hello, welcome to the Sunset Motel. It's been a long time since we've had guests.
ภาพไม่แตกต่างจากเมื่อ กี้มาก
Previous owners did this clean and later.
เลยอะเมื่อ กี้คือน่า เล่นมากเลยพอมาตอนนี้คือแบบ
I hope it'll be different. There's a car in the motel parking lot for you to use.
นี่อะไรครับเนี่ย ไปเราไป เริ่มกันเลยดีกว่า
It's not great, but it works.
มันบอกให้เราไป ไหน
I hope you can restore the motel to its
ป้ายโรงแรมกูอยากกับป้ายแนนซี่เลยอะ
Good luck.
ไปโฆษณาอะไรครับเนี่ย คือป้ายผับหรือเปล่า ครับเพราะไม่มี เท้าด้วยเอา
The electrical panel is the heart of the motel.
เปิด ประตูมา โอ้โหไฟรั่วลุงทำไมไม่ซ่อมไฟเนี่ยอะไรเนี่ยสอน
Turn on the motel electric.
กด กด R เพื่อเลือกเหรอ ฉีดเลย จีจีอ๋อยังไม่ดับ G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  แล้วก็ปิดเลยทีเนี้ยใช่ไหม นี่ ไม่ข นามือว่ะ
Let's get to work. First, let's open the room by breaking the boards on the door.
ผมนักดับ เพลิงเก่าไง แต่ผมนักดับเพลิงเก่าไอ้คอมทำอะไรวะทุบมั่วก่อนทุบ
When cleaning the room, carefully remove corners, wallpaper and furniture.
ทำลายทิ้ง มันไม่ให้ไปตรง นู้นปิดประตูให้ด้วย
A clean room increases guest satisfaction.
ไปวิ่งเหลา สวัสดีครับมีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า ไม่น่าเราเตอร์เงียบจัดแล้วที่นี่ไม่มีใครเลยเหรอถามจริง ให้มาห้อง201คือให้กูมาบริหารโรงแรมใช่ไหม
Now let's throw the garbage in the trash can outside
รู้สึก ว่า เหมือนมึงเอามา
and finish cleaning our room.
เป็น นักทำความสะอาด เฮ้ย เรื่องนักเก็บกวาดซะมากกว่า โอ้โหขยะเต็มไปหมดเลย โอ้โห โรงแรมมันมีคนบุกเข้ามาหรือไงฮะผู้ก่อการร้ายเหรอดูดเลย เก็บ ดูดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วมั้งเนี่ย ดูดขนาดเนี้ยแล้วพี่ดูดเข้าไปได้ยังไงก่อน ครับดูดู ดูดู ดูดู แล้วคือพังทุกอย่างเลย ข้าวของไม่มีชิ้นดี ไอ้ที่ นิวเคลียร์ลงหรือ กลายเป็นนักเก็บขยะละกู ดีจริงผู้บริหาร โยนไกลๆได้หรือเปล่า อะไร โอ้ มีให้กด
Check garbage bins regularly and empty them when necessary.
ถ้าถังอยาก ให้ ตุยตุยตุย ถ้าถังขยะ
Overflowing garbage bins create a bad appearance.
เต็มให้กดรีไซเคิลได้โอเค ไหนดูซิอ๋อ เผลอกดเร็วเกินกด ยังก่อนไว้ก่อน ไปก่อน ทำโยนถังขยะเล่นเนี่ยเอ้ยถุงขยะเอ้ยเอ้ยโยนถังขยะทำไมวะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย มาดูกันว่ามันจะโยนไกลได้หรือเปล่าทุกคน ตรงนี้แหละ เอ้ยเอา กดค้างกดค้างปิ้วเอ้าก็โยนได้นี่หว่า งี้สนุกละ งี้สนุกละ อย่างงี้สนุกละเอ้ยปิ้ว โคตรแม่นโคตรแม่นนักบาสเก่านักบาสเก่าทุกคน ไงต่อ แล้วให้ผมทำไงต่อ อ๋อมันต้องกดนี้ก่อน
Making the room ready for customers, let's start by breaking the parts
โอเค และ ลุงให้ผมทำอะไรต่อครับ
panel, and you need to complete
แล้วทำไมลุงไม่จ้างใครมาทำเป็นเพื่อนผมล่ะครับ ฮะ จ้างแม่บงแม่บ้านอ่ะอ้าวให้ทำลายหุ่นเรื่องทำลายในถนัดเลย โป๊ะอุ้ยโป๊ะ โป๊ะ โป๊ะ ขออนุญาตไปทำลายก่อนละกัน เสร็จแล้วทุกคน เหลือซ่อมหน้าต่าง กับอย่างอื่นอีกนิดหน่อย ทาสีด้วย ของวาง ก็ไม่นิดหน่อยละ แค่คุณต่อ หน้าต่างก็จะย้อนเวลากลับมา <laughs> เชี่ย Amazing จัด ประตูก็เช่นกันไอ้นี่นี่นี่ ต่อ ปั๊บกลับ
Now you can choose a
มาเอี่ยมใหม่ อะไรครับเนี่ย
wall that you feel comfortable with.
อ๋อ สั่งหนังสีมา ได้ อยู่ไหนอะอ๋อ นี่ไง มีสีดำไหม อยากได้สีดำ นี่ไง สั่งมาเลยหนึ่งถัง ได้เวลาทาสี สีดูอะไร ไม่ใช่ดูหุ้มดูหุ้มนะครับ อะไรครับเนี่ยมั่วเปล่าเราอะ ไปเรื่อยละไปเรื่อยละ สีดำมันดีจริงๆ สีดำดำดีดำดี เฮ้อเฮ้อเฮ้อสีดำ อะไรเนี่ยขึ้นมาเฉยตกใจหมด สอนอัพโอ้ย ผมจะทาสี ตอนนี้กำลังเพลิน ขออนุญาตทาสีจ้ออะ ขอยังไม่อ่านนะขอทาสีก่อน อยากให้ห้องนี้เป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยอะครับ สีแบบดำดำเมี่ยม <coughs> เอาทำไมไม่ได้หมด จะ หมด แล้วในที่สุดกันหมดทักทีโอ้
Let's start laying the parquet we have chosen A beautiful parquet significantly affects the atmosphere of the room.
อะไร ให้ซื้ออะไรอีก มันให้ซื้ออะไรอีก ซื้อไม้มาปูเหรอ อ๋อไม้ปูพื้น ยาวๆทุกคน ไปกันต่อ มันต่อยได้ทุกคน ผมว่าเราได้มีไฟแน่ๆดูทรงละถ้าต่อยได้อย่างเงี้ย ต้องได้มีต่อยหน้าคนแน่ๆ
Now let's choose furniture that suits the purpose of the room.
ฮะ
Let's choose comfortable bed, a nice sofa and a toilet.
ลุงบ่น ไรบุ้ง นี่ เสร็จแล้วทุกค
Remember that every item you put in the room will more
น มันบอกให้เราซื้ออะไร ไม่รู้เหมือนกันแต่
you earn more money in the future.
ในที่สุดก็เสร็จ อะไรนี่ perk นี่ครับ perk ตอนนี้ผมยังไม่อัพนะผมจะเก็บไว้ก่อน เผื่อมันจะรีไม่ได้ นี่มันให้ตกแต่งข้างในแล้วให้ใส่เฟอร์นิเจอร์คน เอาไหนดีเอาไหนดีเอาไหนดี นี่ไหม เอา กดอะไรวะอันนี้ไง เอานี้เลยทุกคนสีขาว ขาวดี เปื้อนง่ายเฮ้อ สีดำดีกว่า จัดให้มันเข้าทรงดี ตรงนี้แหละ ต่อไป กดออกไงวะ <laughs> เฮ้ย กดนี่ไง เตียง ไว้ตรงไหนดีทุกคน เตียง เอาไว้ตรงไหนดีวะ หน้าต่างนี้เหรอ หน้าต่างนี้มันก็ข้างกับห้องน้ำหรือเปล่าวะ ฮะ ไปฝั่งนี้ไหมข้างใน ข้างในแหละต้องข้างใน เอาไว้ข้างๆกับโซฟาเนี่ยเฟี้ยวดีเดี๋ยวใครเบื่อเบื่อนอนเตียงไปนอนโซฟาไงเช่เป็นความคิดที่เจ๋ง เอาเตียงไหนดีทุกคนอันไหน โอ้โห แต่ละเตียง อันนี้ล็อกอยู่ อันนี้ไหมใหญ่ๆดี นอนดูไม่แออัดอ่ะดูไม่แออัด ดูแล้วนุ่มนุ่มนวล โยกกันได้ทั้งคืนทั้งวี่ทั้งวัน ต่อไปอะไร ต่อไป เอาอะไรดีทุกคน ย้ายออกมาหน่อยไหม ดูแอดไป แต่ผมว่าตรงเมื่อกี้ก็น่าจะดีนะ ตรงนี้มันก็ มันติดหน้าต่างอ่ะทุกคนมันเข้าไปไม่ได้อ่ะ เนี่ย ผมว่าไว้ตรงนี้แหละเนาะ หรือไว้ไหนดี คนช่วยคิดหน่อย ทุกคนสามารถคอมเมนต์บอกได้นะว่า พี่ย้ายไปตรงนี้พี่ ได้นะ แต่ผมไม่ย้ายหรอก โอ้ยอยากได้ตรงนี้แต่มันติดแดงเนี่ย โอ้โอ้ตรงไหนก็ไม่โอเคเลยอ่ะ ไว้ที่เดิมไหม ผมว่าที่เดิมมันดีสุดละ นี่แหละตรงนี้แหละ คนนอนเบื่อที่นอนมันนอนโซฟาต่อ แบบอยากเปลี่ยนบรรยากาศอย่างเงี้ยหันไปมองข้างนอกได้ เจ๋งเจ๋งบอกเลยต่อไปอะไรดี ต่อไปอะไรดีโต๊ะไหมโต๊ะเก้าอี้ โต๊ะว่าเอาไว้หน้าต่าง เอาไว้ตรงหน้าต่างเลยเนี่ย เวลากินข้าวก็หันออกไปชมวิวเฮ้ยมีใครเข้ามาเปล่าวะมีใครเข้ามาในบ้านเราหรือเปล่า ว่าไว้หน้าต่าง ตรงนี้ ว่าหน้าต่างดีสุดละจากมุมที่ดูละหน้าต่างดีสุดจริง โอ้ยแค่ยื่นตรงนั้นหนึ่งมันจะเป็นอะไรตั้งแต่จะติดแดงทำไม ทีนี้ก็เก้าอี้ เอ้ยอันนี้เลยเข้าอันนี้เลยหันหน่อยหันหน่อย ตรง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  มึงจะ double click ทับใหม่ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ double click อ่ะ ทีนี้แหละ เริ่มดูสวยละทุกคนเริ่มดูดีเริ่มดูดี เริ่มดูดี ต่อไปเอาอะไรดี เฮ้ยที่นอนมันต้องมีที่เก็บที่วางของบน หัวนอนเอ้ย ข้างๆที่นอนดิบนหัวนอนอะไร ตรงนี้เลย เอ้ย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 ลึกไป เฮ้ยมืออย่า double click ดิเฮ้ย ต่อไปอะไร ต่อไปอะไรดีทุกคน ฮะชั้นวางของไหม โอ้ยอันใหญ่เกินเอาอันเล็กๆดีกว่า นี่ดูใหญ่ไปอ่ะโหอันนี้ก็อันนี้เลยอันนี้ดูเข้าสุดแล้วดูจากที่ดูมา ไว้หน้าประตู ได้หรือเปล่า โอ้โหติดแดง มันติดอะไรบล็อกล่องหนเหรอครับจริง มันติดอะไร ฮะ ติดอะไรเนี่ย ไว้ข้างโซฟาจบ ข้างโซฟาเลยนั่นน่ะ โป๊ะ โอ้ยแดงเอ้ยโอ้โหแดงรัวๆเลย เฮ้ย นักออกแบบเห็นดีแบบออกแบบ พวกตกแต่งข้างในนี่ชมเลยว่าหมู่ความไม่แต่งได้สวยขนาดนี้อ่ะบอกเลย <coughs> ติดไฟสักนิดสักหน่อย เพิ่มความโรแมนติก สวยงาม ขอเวลาตกแต่งสักครู่นะครับทุกคน เฮ้ยผมบอกเลยว่าออกมาสวยแน่นอน รอดูเลย และแล้วเวลานั้นก็ได้มาถึง ห้อง201พร้อมรับบริการแล้วครับ คือผมอยากรู้อย่างหนึ่งคือ มึงให้กูทาสีดำทำไมวะมึงจะให้กูซื้อไม้อันนั้นมาแปะ เนี่ยมาโปะทำไมทำไมอ่ะให้มาโปะ กำแพงอ่ะทุกคนดูดิแล้วมันก็ไม่สวยเว้ย แม่ง ก็คือผมใช้เวลาทาแม่งเป็นชั่วโมงเลยนะเว้ย เกมทำอย่างนี้ได้ไงแล้วอีกอย่างคือห้องน้ำแม่งไม่มีประตูไอ้เหี้ย ห้องน้ำไม่มีประตู มันไม่มีประตู <laughs> ผมหาแล้วมันก็หาไม่เจอประตูแม่งอยู่ไหนวะ เนี่ยผมเลื่อนหาอยู่เนี่ยแม่งไม่มีเว้ย ก็คือใครจะมานอนห้อง201อ่ะก็แบบ แอบดูแฟนอาบน้ำได้อะไรประมาณเนี้ย เป็นแนวแบบอุ๊ย ฉันเห็นเธอเธอเห็นฉันให้กำลังใจกันอะเวลาอาบน้ำก็ชูนิ้วใส่กันฮันนะ ไงเขาเรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันทุกคน ต่อไปไปทำห้อง202ดูทรงแล้วกูเป็นพนักงานเก็บกวาดชัดๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า See you.